เอาเสียงใน TikTok ไปใส่ในแอป CapCut ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สมมุติว่าเราชอบเสียงเพลงนี้แล้วเราต้องการใช้ให้ทุกคนกดไปที่แชร์ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วคลิปเสียงนี้ก็จะไปอยู่ในเครื่องของเรา หรือทุกคนจะกดที่แผ่นเสียงแล้วไปบันทึกคลิปอื่นก็ได้นะคะ จากนั้นกดออกแล้วเข้าแอป CapCut ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วให้ทุกคนกดเพิ่มวิดีโอใหม่หรือใช้วิดีโอที่เราต้องการเพิ่มเสียงเลยนะคะ เมื่อเพิ่มวิดีโอเข้ามาแล้ว ให้ทุกคนกดที่คำว่าระบบเสียง จากนั้นกดที่คำว่าแยกออกแล้ว มันก็จะขึ้นแถบวิดีโอมาให้เรานะคะ ให้เรากดวิดีโอตรงนี้ค่ะ ที่เราบันทึกมาเมื่อกี้นี้ จากนั้นกดนำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้น พอเรากดแล้วเราก็จะได้แผ่นเสียงเข้ามาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกดเล่นกันเลยนะคะ ถ้าแผ่นเสียงของเราเกินมาแบบนี้ ให้ทุกคนกดที่แผ่นเสียงให้ขึ้นแถบสีขาว จากนั้นกดปรับเสียงให้เข้ามาให้เท่ากันกับวิดีโอได้เลยค่ะ แล้วกดบันทึกได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปใช้กันดูนะคะ